Cachito, cachito, cachito mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิง .com at ไฟว์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกวันอังคารอย่าลืมกดรีโมทมาเจอกันตรงนี้ค่ะ ช่วงกินอาหารสู้โรควันนี้นะคะ จะกลับมาพูดถึงเรื่องของโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคที่หลาย ๆ คนในยุคนี้เลี่ยงไม่ค่อยจะได้กันค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตและการรับประทานอาหารนะคะ ตามข้อมูลเชื่อไหมคะว่าผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะคะ มีโอกาสป่วยเป็นมะเร็งตามมาได้สูงกว่าคนปกติถึง ห้า เท่าทีเดียวค่ะ เรื่องนี้จริงหรือเท็จต้องไปถามอาจารย์ณัฐวัฒน์กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกับอาจารย์เพื่อจะหาคำตอบค่ะในเรื่องของเบาหวานเกี่ยวโยงกับมะเร็งอย่างไรนะคะคือเขาบอกว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะสามารถเพิ่มโอกาสในการเป็นมะเร็งสูงถึงห้าเท่า
ครับ ใช่
จริงเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้น้ำตาลขยะที่อยู่ในเลือดของคนเบาหวานนี่แหละ ตัวน้ำตาลขยะเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งให้เกิดสารเรียกว่าอนุมูลอิสระ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะคือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะอย่างที่เราทราบกันคือจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงแต่ร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้
นั่นแหละอันนี้เขาเรียกน้ำตาลขยะ คือน้ำตาลในร่างกายของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีน้ำตาลสองน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลที่หนึ่งคือน้ำตาลปกติที่ร่างกายใช้เป็นพลังงานได้
ค่ะ
อีกน้ำตาลคือน้ำตาลขยะ ซึ่งร่างกายใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
คือ
เป็นขยะ
แต่ก็อยู่ในกระแสเลือดเราเนี่ยเหรอคะ
อยู่ในตัวเราใช่ครับ ใช่ครับน้ำตาลขยะนี่ถือว่าเป็นสารพิษ
โอ้ ค่ะ
ถือว่าเป็น toxin อันหนึ่งที่ร่างกายต้องกำจัดทิ้ง แต่ปกติแล้วเนี่ยคนเป็นเบาหวานเรื้อรังเนี่ยน้ำตาลขยะจะสูง
ค่ะ
พอสูงปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำตาลตัวนี้เนี่ยมันก็ไปรบกวนการทำงานของตับ
อ๋อ
ไปรบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
ซึ่งแน่นอนว่าภูมิคุ้มกันเกี่ยวโยงกับมะเร็งโดยตรง
ใช่ครับ
ได้ยินมาค่ะเขาบอกว่ายาที่ผู้ป่วยเบาหวานทานเนี่ยนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้จริงหรือเท็จคะ
อืมไม่เชิงนะครับ ยาที่ผู้ป่วยเบาหวานทานนี่มันจะเป็นตัวสะสมตัวเคมีภัณฑ์ที่เป็นส่วนประกอบของยา
ค่ะ
ไม่ได้สะสมที่ตับกับไต มันทำให้ตับเสื่อมกับไตเสื่อม
ค่ะ อย่างนี้เรามีโอกาสในการที่จะลดโอกาสให้กับผู้ป่วยเบาหวานไปเจอกับโรคน่ากลัวแบบนี้ยังไงคะ
ข้อแรกคือลดน้ำตาลขยะก่อน
อ๋อน้ำตาลขยะลดยังไงคะอาจารย์
น้ำตาลขยะลดก็คือต้องคุมอาหารนี่แหละคุมอาหารแล้วก็รีบฟื้นฟูตับให้แข็งแรง
อืม
เพราะตับจะเป็นอวัยวะเดียวที่เป็นตัวลดน้ำตาลขยะลงได้
เพราะฉะนั้นตับเนี่ยค่ะต้องแข็งแรงก่อนเลยทำยังไงถึงจะฟื้นฟูตับได้คะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ทางเดียวคืออาหาร
อืม
โภชนาการเท่านั้นที่ทำให้ตับแข็งแรงได้
ทานอะไรดีคะ
ทานอาหารที่ที่นักโภชนาการออกแบบให้เป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติครบหมู่ในตัวเอง
ค่ะ
ก็คือมาจากกลุ่มของธัญพืช
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดชนิดกับกรดอะมิโน
ค่ะ
กรดอะมิโนเนี่ยร่างกายจะใช้สร้างโปรตีนเพื่อตับแข็งแรง
ค่ะ
ส่วนธัญพืชเนี่ยเป็นอาหารครบหมู่ที่ไปฟื้นฟูให้ตับทำงานปกติ
อ๋อ เพราะฉะนั้นอยากฟื้นฟูตับต้องเติมโปรตีนหรือกรดอะมิโนให้กับตับ
ที่ที่เหมาะสมนะครับ
เพื่อจะได้ไปขับน้ำตาลขยะออกได้
ครับ ถ้าคนนั้นมีปัญหาเรื่องของไขมันสูง
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของความดันสูงเนี่ยต้องพยายามเลี่ยงเนื้อสัตว์
อื
ดังนั้นเขาก็มีขีดจำกัดในการรับโปรตีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เป็นทางอันหนึ่งที่จะต้องใช้ตัวธัญพืชรวมกับกรดอะมิโนเนี่ย
ส่วนกรดอะมิโนนี่ล่ะคะมาจากไหนบ้าง
เรานำเข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเป็นกรดอะมิโนที่เขาใช้กันในวงการนักกีฬามืออาชีพ
อ๋อ
ที่เขาใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อเขาใช้เรื่องของการฟื้นฟูสมรรถนะของเขา
นี่แหละค่ะเป็นคำตอบและทางออกเดียวที่อาจารย์บอกนะคะว่าอาหารที่ดีเป็นคำตอบที่จะช่วยดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดค่ะเพราะเราจะได้ไม่ต้องพึ่งยาในระยะยาวเนี่ยหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วว่ายาสะสมได้
ครับ คือหลักการเราคนป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยกินยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้อาหารเราได้เข้าไปคู่กันกับยาก่อน
อื
พอใช้ไปคู่คู่กันไปปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเริ่มลดระดับลงมา
ม ค่ะ
ผู้ผู้ป่วยก็ลดระดับยาลงมาด้วยตามส่วนจนกระทั่งน้ำยาลงสู่เหลือศูนย์
อ๋อ ค่ะ
คืออยู่การใช้ยา
อันนี้เป็นคำตอบที่ดีมากนะคะคุณผู้ชมคะอย่างน้อยเนี่ยทำให้เราไม่ต้องพึ่งยาทุกวัน
ใช่ครับ
ลดปริมาณยาที่จะเข้าสู่ตับไตของเราได้ใช้วิธีที่อาจารย์แนะนำสอนเชื่อว่าเป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะ
อืม ใช่ใช่
เขาคืออาหารไม่ใช่ยาซึ่งคุณผู้ชมสามารถโทรสอบถามข้อมูลในรายละเอียดได้เลยกับอาจารย์ณัฐวัฒน์โดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐวัฒน์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ